สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องนัทน้อย Channel นะครับ วันนี้มาดูรถหล่อกันนะครับ มาดูครับ นี่นะครับ เป็นรถหล่อนะครับ เป็นเครื่อง จี โอ เจ็ด อี นะครับ เครื่องสองร้อยสิบนะครับ
ขับรถให้มันแคล้วคลาดพยันตราย
นี่นะครับ อันนี้เป็นเลดนะครับ เลดนะครับ เป็นเครื่องฮีโน่นะครับ
เออเป็นดีโลก
มาดูทางนี้นะครับ นี่เป็นบังโคลนนะครับ
แคล้วคลาดอันตรายมี
ห้ามิลนะครับ
การมา ตลอดเลย
มาดูนะครับ
การให้ขาดสาย
อันนี้เป็นล้อนะครับ เป็นไฟนะครับ เวลาเขาส่องมานะครับ มันจะเห็นนะครับ อันนี้เป็นแก้มนะครับ เป็นแก้มเลดนะครับ มาดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับ แล้วทางหลังก็จะมีคนนั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ ต่อไปนะครับ มาดู อู่นะครับ เป็นอู่ร้านกำนันสุดนะครับ นี่นะครับ เป็นอู่นะครับ มาดูทางหลังต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับ ไม่ใช่เลดนะครับ ก็จะทำเป็นเลดนะครับท่านผู้ชมครับ มาดูกระบะนะครับ กระบะ เอ่อสามเมตรนะครับ นี่ครับ เป็นกระบะนะครับ บางคนก็เป็นบางคน ห้ามิลนะครับ เหมือนทางหน้านะครับ บางคนนะครับ นี่นะครับ ทางหลังก็จะเป็นลายนะครับ นี่นะครับ ทางหลังครับ ก็จะเป็นลายอย่างนี้นะครับ ไฟก็เป็นไฟท้ายจากร้านเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายจากร้านนะครับ ไฟนี้ก็จะเป็นไฟสีเขียวนะครับ เป็นไฟนะครับ มาดูท่อนะครับ เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับแปดนิ้วนะครับ เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวสามปากนะครับแปดนิ้วครับ มาดูนะครับ อันนี้เป็น กองนะครับ กอง อันนี้เป็นแก้ม แก้มเลดนะครับ มาดูนะครับ อันนี้เป็นกระจกนะครับ ตอนแรกก็จะทำกระจกนาซานะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้ เป็นหมวกนะครับ หมวกเลดครับ นี่ครับ
อันนี้ก็มีพี่ฟิล์ม
หมดเลยครับ
ฮะ
ไม่ไป
ไปทำข้างหน้าก่อนยกดีก่อนน้ำต่ำ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด
ยก ถือไม้นั่นน่ะ
หางเอาออกเลย
แชร์กด subscribe และกดติดตาม
ขางอกอีก
ขอให้พวกผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ